สวัสดีครับขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วงูสวัสดนะคะมันหายแล้วไม่เป็นไรแล้วแต่ช่วงนี้นะคะงานเยอะมากขอโทษที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปนะคะไวยากรณ์ N5 นะคะเข้าบทใหม่แล้วจนถึงคลิปที่แล้วนะคะเรียนคำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่ไปมากลับใช่ไหมครับแต่ประโยคคำกริยาที่เรียนตั้งแต่วันนี้นะคะคือคำกริยาที่แสดงการกระทำและก็สถานที่ที่ทำกระทำกริยานั้นนะคะใช้คำช่วยเดนี้นะคะก็จะเรียนด้วยกันคำกริยาที่แสดงการกระทำนะครับคนไทยมักจะเรียกว่าคำกริยาแสดง action นะครับ action น่าจะเข้าใจง่ายกว่าก็8คำนี้เป็น8คำที่แบบใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวัน食べますกิน飲みますดื่ม見ますดู聞きますฟัง書きますเขียน読みますอ่าน浴びますอาบแล้วก็買いますซื้อนะครับก็8คำนี้เป็น8คำพื้นฐานในหนังสืออากิโกะนะครับก็ต้องจำให้ได้ครับแล้วมันต่างกันกับคำกริยาที่ผ่านมาตรงไหนคำกริยาไปมากลับ行きます来ます帰りますนั้นนะครับคือคำกริยาแสดงเคลื่อนที่ก็ไปก็เปลี่ยนสถานที่ใช่ไหมครับไปก็อยู่ที่นี่แล้วก็ไปที่อื่นก็เปลี่ยนสถานที่เป็นคำกริยาแสดงเคลื่อนที่ใช่ไหมครับไปมาหรือว่ากลับบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าคำกริยา action นี้นะครับคือ食べますคือกิน飲みますคือดื่มก็ไม่ได้เคลื่อนที่เนาะก็อยู่ที่นั่งแล้วก็ทำอะไรสักอย่างกินข้าวดื่มหรือว่าดูทีวีหรือฟังอะไรอย่างนี้คืออยู่ที่นี่นะครับทำอะไรสักอย่างเรียกว่าคำกริยาแสดง action การกระทำนะครับแล้วในบทนี้นะครับเราก็จะเรียนคำกริยาที่แสดง action ที่เป็นสักคำกริยาครับคำกริยาที่ต้องการกรรมคำกริยาเหล่านี้หากนำมาใช้จะต้องมีกรรมด้วยจึงจะทำให้ประโยคนะครับก็ได้ใจความที่สมบูรณ์หมายความว่าเช่นฉันนะครับกินแค่นี้ประโยคสมบูรณ์ไหมก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าฉันกินอะไรด้วยต้องบอกด้วยว่ากินอะไรฉันอาบค่ะก็อยากรู้เนอะว่าจะอาบอะไรคือขาดเนอะมันรู้สึกว่าขาดประโยคยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าขาดกรรมตรงที่เราเคยเรียน起きますกับ寝ますอันนั้นก็เป็น action ใช่ไหมครับ起きますคือตื่น寝ますคือนอนอันนั้นก็เป็น action เหมือนกันแต่ว่าเรียกว่าอกรรมกริยาหมายความว่าฉันตื่นครับก็ประโยคสมบูรณ์แล้วตื่นอะไรก็ไม่มีฉันนอนนอนอะไรไม่มีใช่ไหมครับก็พวกนั้นนะครับฉันตื่นฉันนอนแค่นี้ประโยคสมบูรณ์ดังนั้นเรียกว่าอกรรมกริยานะครับแต่คำกริยาที่จะเรียนในบทนี้นะคะคือสักคำกริยาคำกริยาที่ต้องการกรรมพวกนี้นะคะก็食べますก็กินอะไร見ますก็ดูอะไร書きますก็เขียนอะไรต้องบอกด้วยไม่งั้นประโยคยังไม่สมบูรณ์ให้แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับวางคำกริยาไว้ท้ายประโยคแล้วก็กรรมนะครับก็วางไว้หน้าคำกริยานั้นด้วยคำช่วยโอ โอเป็นคำช่วยที่แสดงกรรมนะครับเช่นกินข้าวปั้นโอนิกิรินะครับกินข้าวปั้นก็บอกว่ายังไงโอนิกิริโอ食べますก็กินข้าวปั้นกินส้มตำก็ส้มตำを食べますกินแกงกะหรี่ก็カレーライスを食べますนะครับให้เช่นอันนี้คือดื่มนมเนาะ牛乳を飲みます飲みますเป็นดื่มแล้วก็牛乳เป็นกรรมก็ดื่มอะไรก็ดื่มนมครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ牛乳คืออะไรพวกเราเรียนคำว่ามิルクนะมิルクเป็นนมไหมก็นมนะแต่สำหรับเราคนญี่ปุ่นมิルクคืออันนี้ที่เด็กทารกดื่มนะ例えばเมื่อเช้ากินอะไรคะเมื่อเช้าหรอ私ミルクを飲みましたอย่างนี้ก็มัน อย่างนี้มันก็ไม่โอเคไม่โอเคใช้คำว่า牛乳ดีกว่า牛乳นะครับออกเสียงยาก牛乳ใช่ไหมกีกับยูเล็กเสียงยาวนี่กับยูเล็กเสียงยาวนะครับสำหรับคนไทยอาจจะออกเสียงยากก็เลยอยากใช้มิルクนะครับเข้าใจแต่มิルクนะครับเป็นอันนี้นะครับก็ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยใช้หรือว่านมที่ใส่ในกาแฟอะไรอย่างนี้หรือมิลค์ทีเนาะชานมอะไรเนี้ยก็จะใช้คำว่ามิルクแต่ว่าอันนี้นะคะไม่เรียกว่ามิルクคนญี่ปุ่นไม่มีใครเรียกว่ามิルクหรอกอันนี้牛乳ですให้ต่อไป服คือเสื้อですね服を買いますคือซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อนะครับต่อไป音楽を聴きますคือฟังเพลงใช่ไหมครับ音楽แปลว่าเพลงนักเรียนบางคนอาจจะคิดว่าเพลงคือ歌ไม่ใช่หรอคือ歌เพลงนะครับคือสำหรับร้องอ่ะร้องเพลงนะคะใช้歌ได้แต่ว่าอันนี้คือฟังเพลงใช่ไหมถ้าฟังเพลงก็ใช้คำว่า音楽บางคนก็บอกว่า歌มีเนื้อเพลง音楽ไม่มีเนื้อเพลงก็ไม่เกี่ยวก็เหมือน listen to music กับ sing a song อ่ะภาษาอังกฤษก็มี song สำหรับร้องแล้วก็ music สำหรับฟังใช่ไหมครับภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกัน音楽นะครับก็แปลว่าเพลงที่ใช้กับฟัง聞きますแล้วก็歌นะครับใช้กับ歌いますร้องค่ะร้องเพลงก็ใช้คำว่า歌音楽を歌いますมันแปลกๆให้อันนี้คือพื้นฐานกรรมโอกริยา topic ว่ากรรมโอกริยากระทำแค่นี้ประโยคสมบูรณ์แล้วโอเคครับต่อไปก็จะสถานที่นะครับอันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมเนาะว่าจะกินอะไรอยู่ที่ไหนหรือว่าอ่างอะไรอยู่ที่ไหนอย่างนี้เช่น音楽を聴きますเมื่อกี้ฟังเพลงใช่ไหมครับก็แค่นี้ประโยคสมบูรณ์แล้วแต่ข้อมูลเพิ่มเติมคือในห้องที่ห้องใช่ไหมครับห้องเป็นสถานที่ที่ฟังเพลงภาษาญี่ปุ่นใช้คำช่วยเดนะครับอย่าสับสนกับเอะคำช่วยสถานที่ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับคือเอะคือสถานที่จุดหมายปลายทางตอนนี้ใส่เอะได้ไหมคือฟังเพลงนะครับห้องเป็นจุดหมายปลายทางได้ยังไงก็ไม่เกี่ยวคือเขาก็อยู่ในห้องอยู่แล้วแล้วก็ฟังเพลงอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับก็ไม่ได้เปลี่ยนที่ก็ใช้คำช่วยเอะจุดหมายปลายทางไม่ได้ครับต้นเป็นเดสถานที่ที่ action สถานที่ที่ทำการทำกริยานั้นนะครับ食堂でご飯を食べますก็อันนี้ก็กินข้าวประโยคสมบูรณ์แล้วแล้วที่ไหนคือ食堂โรงอาหารโรงอาหารเป็นสถานที่ที่กินข้าวใช่ไหมครับก็ไม่ใช่เปลี่ยนที่ ให้ต่อไปスーパーで本を買いますก็ซื้อหนังสือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็นสถานที่ที่ซื้อหนังสือก็เลยใช้คำช่วยでสถานที่ที่ action ระหว่างคำช่วยสถานที่นะครับでนะครับใช้กับคำกริยาที่แสดงการกระทำ食堂でご飯を食べますกินข้าวที่โรงอาหารเอเป็นสถานที่จุดหมายปลายทางดังนั้นใช้กับคำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่เช่น食堂へ行きますทั้งที่ใช้คำศัพท์食堂เหมือนกันนะครับแต่ว่าคำช่วยไม่เหมือนกันเพราะว่าคำกริยาไม่เหมือนกันนี่คือการกระทำก็เลยใช้คำช่วยでอันนี้คือเคลื่อนที่ก็เลยจุดหมายปลายทางเอ นะคะไอ้วันนี้นะครับก็เรียนคำกริยาที่แสดงการกระทำ action นะครับแล้วก็กรรมโอกริยากระทำกรรมโอกริยากระทำสถานที่ที่ทำกระทำกริยานั้นนะครับก็จะใช้คำช่วยでด้วยครับอันนี้คือพื้นฐานที่จะเรียนบทนี้นะครับก็ค่อยๆยากขึ้นนะครับก็ให้ทำใจก่อนให้คลิปต่อไปเราก็จะเรียนวิธีใช้คำกริยาしますนะครับคำกริยาしますมันเป็นคำกริยาที่แปลกๆนะครับวิธีใช้ได้อย่างขึ้นอยู่กับกรรมนะคะก็เรียนในคลิปต่อไปนะคะはいじゃあ終わりますขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆช่วงนี้เดี๋ยวพยายามที่จะหาเวลาที่จะทำคลิปนะคะสวัสดีครับさよならまたね。